สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ปามึก จากสถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้ขอนำเสนอแผ่นตรวจสอบความไวของน้ำยาแทรกซึม สำหรับแผ่นตรวจสอบความไวของน้ำยาแทรกซึมที่ออกแบบสร้างขึ้นนะครับ เป็นการออกแบบภายใต้อนุสิทธิบัตรรับรอง เพื่อใช้ในการตรวจสอบ อาจใช้ในการตรวจสอบตำแหน่งจุดบกพร่องในงานตรวจสอบด้วยน้ำยาแทรกซึม สำหรับที่มาที่ไปนะครับ เนื่องจากว่า แผ่นตรวจสอบความไวที่เราใช้ในอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นการนำเข้าจากต่างประเทศ นะครับ ชุดนี้จะเรียกเป็น Tempanel นะครับ โดยหลักการเขาจะใช้แผ่นเป็นแผ่นสแตนเลส แล้วก็มีการ coating ด้วย โครเมียม นะครับ จากนั้นคือจะจะมีการกดให้เกิดรอยแตกเกิดขึ้น โดยหลักการนะครับ มันก็จะมีรอยแตกอยู่จำนวน หก รอยนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ รอยแตกที่มีขนาดโตนะครับ จนถึงขนาดเล็ก ในการทดสอบนะครับ จะใช้เทียบนะครับ นับจำนวนของรอยแตกที่เกิดขึ้น สำหรับนะครับ ข้อจำกัดนะครับของชุดนี้เนื่องจากว่ามีราคาแพง เวลานำไปใช้งานในการเรียนการสอนนะครับ มันจะไม่เพียงพอ เราก็เลยออกแบบสร้างชุดที่สามารถใช้งานทดแทนกันได้ สำหรับนะครับแผ่นตรวจสอบความไวของน้ำยาแทรกซึมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ ขนาดประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ diameter ประมาณ สามมิลลิเมตร วิธีการ เราก็จะใช้แผ่นสแตนเลสนะครับ เจาะรูขนาดนะครับ หนึ่งจุดหกมิลลิเมตรนะครับ เจาะทะลุนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้นะครับทองแดง นะครับ ขนาด นะครับ ยาวประมาณสักสองมิลลิเมตร นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ ด้วยเชื่อมจุดนะครับ ด้วยกระบวนการเชื่อมติด โดยหลักการนะครับ ทองแดงเมื่อนะครับ มันเกิดการหลอมละลายนะครับ มันก็จะทำให้เกิด รอยแตก นะครับ เป็นรูปนะครับ star crack เกิดขึ้น ตรงตำแหน่งที่เราทำการเชื่อมนะครับ จากนั้น เราก็ทำการ นะครับ เจียระไนผิว นะครับ ให้เรียบนะครับ เอาผิวหน้าของแนวเชื่อมออกนะครับ แล้วก็ทำการ เจาะ taper ด้านหลัง เพื่อควบคุมตำแหน่งความความลึกของรอยบกพร่อง เราก็จะได้รูปร่างของรอยแตกนะครับที่เป็นลักเหมือนลักษณะการแตกเป็น star crack หรือเป็นรัศมีนะครับแตกกระจายออกไปรอบๆนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรานำมาตรวจสอบนะครับตัวนี้ขออนุญาตอธิบายหลักการตรวจสอบด้วย สารแทรกซึมหรือว่า penetrant testing นะครับด้วยหลักการ เราจะเป็นการหาตำแหน่งของรอยแตกซึ่งปกติอาจจะมองให้เห็นหรือมองเห็นด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับถ้านะครับใน step ที่หนึ่งเนี่ยถ้าเรานำชิ้นงานมานะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดนะครับใน step ที่สองนะครับจากนั้น step ที่สามเราก็จะ apply นะครับสารแทรกซึม หรือเป็นน้ำยานะครับที่เป็น penetrant นะครับที่เป็นสีแดง ซึ่งเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า จากนั้นนะครับเราก็รอเวลาให้มันแทรกซึมเข้าไปในตำแหน่งจุดบกพร่องนะครับจากนั้นเราใน step ที่สี่นะครับเราก็ทำการ กำจัดน้ำยาแทรกซึมส่วนเกินออกไป จากนั้นใน step ที่ห้านะครับเราก็จะลงน้ำยาที่เรียกว่า developer หรือน้ำยาสร้างภาพ น้ำยาสร้างภาพตัวนี้นะครับก็จะดึงนะครับดึงเอา penetrant ที่อยู่ภายในจุดบกพร่องเนี่ยให้ผุดออกมานะครับให้ปรากฏเป็นร่องรอยที่เราเรียกว่า indication ให้เราเห็นนะครับดังใน step ที่หก ฉะนั้นนะครับในการใช้น้ำยาโทษทีครับในการใช้แผ่นตรวจสอบนะครับตัวนี้เราจะเป็นการตรวจเช็คทั้งยืนยันคุณภาพของน้ำยาแทรกซึมนะครับหรือยืนยันนะครับว่า ตำแหน่งจุดบกพร่องที่เรานะครับจะตรวจพบนะครับได้ จากนั้นนะครับ ถ้าเทคนิคที่เราใช้นะครับเราจะใช้ได้หลายเทคนิคนะครับเทคนิคแรก นะครับจะเห็นว่าเราใช้เทคนิคกับการตรวจสอบแบบสารเรืองแสง เราก็จะเห็นนะครับรอยตำหนินะครับที่แตกเป็นเป็นรัศมีปรากฏอยู่นะครับเป็น เรืองแสงออกมาออกสีเขียวเขียวเหลืองนะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับเทคนิคการตรวจสอบด้วยสารแทรกซึมแบบเรืองแสงหรือฟลูออเรสเซนต์ นอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถใช้กับเทคนิคการตรวจสอบแบบที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เป็นสารสีแดงนะครับ สำหรับจุดเด่นของแผ่นตรวจสอบความไวของน้ำยาแทรกซึม โดยหลักการแล้วนะครับกระบวนการผลิตก็ทำได้ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ต้นทุนต่ำทำให้มีราคาถูก แล้วก็สามารถพัฒนาเป็น reference standard นะครับเหมือนกับที่มีจัดจำหน่ายในต่างประเทศนะครับนอกจากนั้นก็ยังสามารถขึ้นบัญชีนวัตกรรมได้ สำหรับกลุ่มผู้นำไปใช้ประโยชน์นะครับสำหรับแผ่นตรวจสอบความไวของน้ำยาแทรกซึม ก็จะมีในกลุ่มของศูนย์ฝึกอบรมด้านการตรวจสอบแบบไม่ทำลายหรือ เอ็น ดี ที ศูนย์ทดสอบรับรองสมรรถนะบุคคลด้านการตรวจสอบแบบไม่ทำลาย บริษัทตัวแทนจัดจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ด้านการตรวจสอบแบบไม่ทำลาย และนะครับสถานศึกษาในระดับอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยที่มีการเรียนการสอนในหลักสูตรการตรวจสอบงานเชื่อม หากสนใจ รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับติดต่อได้ที่นายสมศักดิ์ปามึกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง เก้า แปด ห้า สี่ หนึ่ง หรือที่อีเมลนะครับ สมศักดิ์ ดอท พี แอท ที เอฟ ไอ ไอ ดอท เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ